สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ Transient Gundam Glacier ครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่าทั้งกล่องนะครับ มันมีอะไรให้มาบ้างนะฮะ อันดับแรกก็คือเจ้าตัว Glacier นะฮะ โอเค พิงไว้ก่อน แล้วก็ ฐานนะครับ ฐานสีม่วง อาวุธนะฮะ ก็คือ ปาติซันทูนะฮะ ซึ่งสามารถแยกออกจากกันได้นะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 1 คู่นะฮะ แล้วก็มือนะฮะสำหรับ จับในลักษณะกดนะครับ ก็คืออีก1คู่รวมกับมือ ที่เป็นตันนะฮะ คือมือเนี้ยตัน ไม่สามารถใส่อาวุธได้ ที่ใส่อาวุธได้คือ มือลักษณะที่งุ้มลงมาอย่างนี้นะฮะ รวมทั้งหมดมีมือ2คู่นะฮะ แล้วก็ ปาติซัน นะครับ ถ้าแยกออกก็เป็น2คู่นะฮะ รวมกันก็เป็นด้ามยาวนะครับ แล้วนี่ก็คือทั้งกล่องที่เขาให้มานะฮะ ผมไม่ได้นับชิ้นส่วนที่มันเกินมา เพราะว่าชิ้นส่วนที่เกินนั้นมันก็คือ จากของเดิมนะฮะ จากของตัวเดิมก็คือ Transient ตัวเดิมนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู จุดขยับต่างๆของเจ้าตัว Glacier กันดีกว่าครับ ก่อนอื่นต้องบอกไว้เลยว่าสำหรับเจ้า Glacier เนี่ยเมื่อต่อออกมาแล้วนะมันสวยนะ เพราะว่า ทั้งตัวเนี่ยมันประกอบไปด้วย แผงใส นะฮะ อันนี้สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ ถ้าดูในกล้องตอนนี้เพราะว่าแสงมันจ้าไปหน่อย โอเค เรามาเริ่มกันที่หัวแล้วกันนะฮะ สำหรับหัวเนี่ย ขยับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็หลวมพอประมาณนะฮะสำหรับหัว นะฮะ หมุนนะครับ ได้ 360 องศานะฮะ ขึ้นลงนะฮะ ได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็หักซ้ายหักขวา ได้ประมาณนี้ครับ เรามาดูกันที่หัวไหล่นะฮะ จะสามารถขยับขึ้นนะฮะ ลง นะครับ นี่คือเฉพาะส่วนของหัวไหล่ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าขยับทั้งแขนนะฮะ ก็จะได้เท่านี้นะฮะ หมุน 360 องศานะครับ แล้วก็ขยับไปข้างหลัง ติดปีกนะฮะ เอี้ยวมาข้างหน้าได้ประมาณหนึ่งนะฮะ คือ โดยจอยแล้วเนี่ยมันขยับได้เยอะ แต่ถ้ามารวมเป็นองค์ประกอบแล้วเนี่ยจะติดปีกติดไหล่ของตัวเอง โอเค พับแขนนะครับ ข้อศอกนะฮะได้ประมาณนี้ก็ติดตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับ ข้อมือ ขยับได้แค่นี้ครับ แล้วก็หมุน ได้ 360 องศา แต่ว่ามัน ติด ก็คือไม่ครบ 360 องศาสินะ ติดเจ้าตัวคริสตัล ข้อมือก็เหมือนไร้ประโยชน์นะ ที่ให้มาเนี่ย ให้มาแบบตันอีกต่างหาก เอวผมโชคร้ายหน่อยตรงที่ว่าจอยเสียหายในการ ต่อนะฮะทำให้มัน ด็อกแดกนะฮะ ลองดูฮะ มันด็อกแดกมากนี่แค่แตะเบาๆนะ ฉะนั้นเพื่อนๆถ้าได้ไปแล้วก็ระวังตรงจอยเอวหน่อยแล้วกันนะครับ มันพังง่ายเหลือเกิน โอเค หมุนไม่ได้นะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วติด หมุนได้แค่นี้ นะครับ ติดแค่นี้เลย ไม่อยากขยับมากกว่านี้ฝืนไม่ได้เพราะเดี๋ยว มันจะชนทั้งตรงนี้ชนทั้งข้างหลังนะครับ กระโปรงข้างนะฮะ ขยับได้เท่านี้นะฮะ ติดอีกเหมือนกัน ติดตัวเอง แล้วก็ขยับมาข้างหน้านะฮะ แล้วก็ขยับไปข้างหลังนะครับ คือตัวนี้สวยนะฮะ แต่ว่า จุดขยับจะติด ไปหมดเลย เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรดี มันมีแต่ส่วนแหลมๆที่พุ่งออกมาโดยไร้ความจำเป็นนะฮะ ไม่ทันไรก็หลุดแล้ว ที่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังตรงเนี้ยจะประกอบ ให้ แค่นี้เองครับ เพราะเดือยจะมีอยู่แค่นี้ แล้วก็ต้องใส่กับ รูตรงนี้ เนี่ยนะฮะ เห็นรูไหมฮะ ซึ่งมันก็เข้าไปได้นิดเดียว เดี๋ยวสักพักมันก็จะหลุดอยู่ดีนะครับ ตัวปีกจริงๆอะปีกอะดีเลยแหละ แต่เสียดายที่ว่ามัน ดูเกะกะเทอะทะมากนะฮะ โอเคเรามาขยับปีกกันดีกว่า ขอให้ดูฝั่งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ปีกวนนะฮะ ขยับขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ ปีกกลาง ปีกที่2แล้วกันมันมี4อันนะฮะขยับอย่างนี้ได้นะฮะ อีกอันนึงก็ขยับได้เหมือนกันครับ สุดนะครับแล้วก็โยกหักครึ่งอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะขยับได้ จะมีปีกเล็กๆอยู่ข้างในอันหนึ่ง แล้วก็จะมีปีกอันสุดท้ายนะครับที่ขยับขึ้นลง นะครับแบบนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะฮะคือหมุนตรงนี้ได้ก่อน นะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งจะเป็นลักษณะบอลจอย ข้างบนนะฮะก็หมุนได้นะครับ หมุนมาข้างหลังอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมไม่เท่าไรก็หลุดแหละปล่อยไปก่อน นี่คือส่วนปีกนะฮะตัวเตาพลังงานไม่ได้มีอะไรพิเศษก็ แค่เป็นแพ็คหลังเฉยๆแล้วก็ขานะครับ หมุนได้เท่านี้ เท่านี้เองนะฮะ กลัวหลุด <laughs> หัวเข่านะครับ หัวเข่าแน่นเลยครับ โอเค เตะไปข้างหน้าครับ ติดกระโปรงข้างหน้านะฮะ ไม่อยากฝืนมากนะครับ อ้อ หลุดผมบอกแล้วว่าเอวมันไม่ดี หลุด กลางอย่างนี้เลย คือตัวนี้สวยแต่ว่าไม่เหมาะกับการเล่นแค่นั้นเองนะฮะ ข้อเท้านะครับตรงนี้ขยับได้นะฮะ1จุดนะฮะ ข้อเท้าหักได้นะตรงเท้าหน้าหักได้นะครับ ตัวเท้าหลังหักได้ครับ แล้วก็ หักซ้ายหักขวาอย่างนี้ครับ และนี่ก็คือรวมๆนะฮะ คร่าวๆของจุดขยับของเจ้าตัว Glacier ที่หลุดกลางอากาศอย่างให้เห็นเลย คือจะเห็นว่า มันสวยแต่มันงอนแง่นนะฮะ งอนแง่นมากๆด้วยแล้วก็เกะกะไปหมดนะครับทั้งตัวปีกทั้ง คือตัวที่เป็นพวกนี้เรียกว่าคริสตัลนั่นแหละในเนื้อเรื่องนะ คริสตัลสีม่วงเนี่ยมันเกะกะไปหมดเลยอ่ะผลึกม่วงเนี่ย โอเคเรามาดูกันที่อาวุธนะฮะตัวอาวุธก็ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ ขยับไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้นะฮะ แต่ว่าสามารถถอดออกจากกันเป็นชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่ ได้ประมาณนี้นี่ก็คืออาวุธก็มีแค่นี้เองนะฮะ แล้วก็เขาจะมีซ่อน ใต้นี้อีก ในคู่มือนะฮะเขาจะบอกว่ามันเป็น ที่ซ่อนของตัว Beam Saber เดี๋ยวขอดู คู่มือก่อนนะพอดีไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร เปิดคู่มือแป๊บหนึ่ง โอ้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  โอเค ใต้ข้อมือนะ เขาจะเรียกว่า GN1 Can กับ GN Beam Saber นะ เดี๋ยว นี่ เขาจะบอกว่ามันจะซ่อน GM1 Can กับ GN Beam Saber แต่ มันไม่มีไง มันเป็นแค่ข้อมือเปล่าๆไง มีอะไรไหมเนี่ย มันไม่มีไง <laughs> ถอดมาเลย คือผมก็ไม่รู้มันจะเขียนคุณสมบัติมาทำไมนะ แต่ว่าพอถอดออกมามันไม่มี Vulcan หรือ Beam Saber อะไรให้คุณ มันก็แค่ คู่มือประกอบคำอธิบาย โอเค เอาละครับ แล้วนี่ก็คือการรีวิวแบบคร่าวๆ แบบง่อยๆ แบบทุกคนอาจจะผิดหวังกับตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าคิดจะซื้อ แต่สำหรับผมถ้าคุณ ไม่คิดอะไรมากนะฮะ มันก็คือตัวหนึ่งที่เป็นคริสตัลสวยๆ สมราคาไหมผมว่า ก็โอเคนะฮะ เอาปีกไปโมเล่นกับตัวอื่นก็ได้นะสำหรับปีก ผมมีอันนึง ข้องใจนะฮะ จะเห็นว่าเขามีเดือยอยู่ นี่ฮะ เขามีเดือยแบบ อันนี้แบบใส่กับแบบยัดเนี่ย สองอันนะเห็นไหมฮะ มันต้องมีอะไรให้เล่นเพิ่มเติมอีกแน่เลยหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นจากโมตัวเก่า เพราะผมไม่มีตัวเก่านะ มันน่าจะเพิ่มเติมอะไรได้จากตรงนี้ครับ แล้วก็สังเกตอีกอันนึงก็คือไอตัวที่หลุดมาจากตัวท้ายกระโปรงเนี่ย มันก็จะเป็นตัวจอยที่เสียบกับอะไรได้สักอย่างนะครับ เพราะเห็นไหมเนี่ย มันเสียบแค่ตรงนี้เอง มันเสียบแค่ตรงนี้ แต่ว่ามันยังมีจอยอย่างนี้อยู่ ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้ เป็นไอพ่นก็ไม่เป็น เป็นเหมือนแบบ กลีบกุหลาบหรือเปล่า ที่มันเป็นดอกไม้บานแค่นี้เองเนี่ยลักษณะ โอเค ก็ขอบ่นแค่นี้นะครับ ตัวนี้มีอะไรให้บ่นเยอะ ก็สำหรับผมก็ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ ก็โอเคครับ ถ้ามันวิ้งแว้งอะไรขนาดนี้ก็เหมาะสำหรับการตั้งโชว์แล้วกันนะฮะ โอเคครับ ผมก็ขอบ่นแค่นี้แล้วกัน สำหรับเพื่อนๆที่ตัดสินใจซื้อก็ ลองดูแล้วกันนะครับ คุณอาจจะต่อได้ดีกว่าผม และอาจจะชอบมันมากกว่าที่ผมชอบก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในคลิปถัดๆไปนะครับผม มีให้ดูกันเกือบทุกวันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ